สวัสดีคุณผู้ชมครับ โอ้โหวันนี้เป็นคลิปแข่ง full team นะ ทีมอื่นเขาเล่นกันไปหมดแล้วนะ นี่ก็คือตารางล่าสุด แต่ผมยังไม่แข่งนะ เป็นคู่สุดท้ายครับ แล้วก็นี่ครับเป็นฝั่งของฟูล เอ ซีมิลานนะครับ มาในระบบ สี่ หนึ่ง สอง สาม แต่ทีมนี้ไม่เหมือนของผมนะ ผมก็ไม่รู้ว่าใช้ทีมไหนเหมือนกันนะ ดูที่ตัวจริงครับ กองหน้าก่อนเลยนะ เลเอาเนี่ยฮะ ปีกซ้าย ฟานบัตเทนยืนหน้าเป้าครับคนนี้ผมโคตรชอบเลยนะครับ แล้วก็เบคแฮมนะคนนี้ก็เปิดโคตรแม่น ขยับมากองกลางครับใช้เป็นกองกลางตัวรุกสองคนนะครับ เอ เอ็ม เอฟ ครับริคาโดกาก้าจับคู่กับรุดกุลลิตนะครับ ส่วนกองกลางตัวรับเป็นวิเอราอดีตเด็กเก่าอาร์เซนอลด้วยนะ แต่ว่าเขาเนี่ยเคยอยู่ เอ ซี มิลานครับ ทุกตัวเนี่ยเคยอยู่ เอ ซี มิลานหมดเลยนะครับ แบ็กซ้ายครับเตโอ แบ็กขวาเป็นคาฟูนนะครับ ส่วนคู่หลังครับเป็นการจับคู่ระหว่างอิตาลีนะครับก็คือเนสตาแล้วก็อังกฤษครับโทโมริของเชลซีเมื่อก่อนนะครับ ประตูเป็นดีด้าทีมชาติบราซิลนะครับ ขยับมาที่สำรองทั้งหมดทั้งเจ็ดคนนะครับ กองหน้าเนี่ยยัดมาสองนะ มีฟิลิปโปอินซากี้ครับ แล้วก็เฟอร์นันโดตอเรส กองกลางสี่คนเลยนะ มีคาเลนเซดอฟนะครับ มีบราฮิมดีอาร์ต เอ่อ ใครอยู่เนี่ย โตนาลี่นะครับ แล้วก็แฟรงค์ไรกา ส่วนประตูอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นดอนนารุม่านะครับ
Simply
เน้นๆครับรายการ full team
to the game.
นะครับ
So much prestige, so much pride,
เอซีมิลานวันนี้เปิด บ้านเจอมาดริด
so much passion whenever football is played here.
เน้นๆเลย โอ้โหเอาอีกแล้วอ่ะ สวย เลียวใจเย็นเพื่อน
And already we're underway. Up to meet it!
โอ้โห โดนไวว่ะคุณผู้ชม
Marvellous goal!
Well, once more, it's him, and we can't be surprised because his instinct for doing this is incredible.
โอ้โดนอีก แล้วเปิดมาก็โดนเลย ว่ะ โอ้บาเทน โอ้โหเลเอาเปิดมาซะ อย่างดี
Just so calm under pressure, and he managed to fashion a fine finish.
โอ้ขึ้น สามคนเอาไม่อยู่อ่ะ มามามา
Van Basten demonstrated great strength there.
เอาใหม่ครับ เน้นๆเหมือนเดิม
I mean, he really had to hold his man off and just create enough room for him to be able to get the shot away.
พูด น้อยๆเล่นหนักๆแล้ว นี่ดีฮะ
And I think it's just top, top play.
โอเค เฮ้ยขวา โล่ง
Well, that has certainly made things interesting.
ถึง เปิดไม่ดีว่ะ
Nice interception, well timed.
ใจเย็นเบค
There really wasn't very much in that.
เอานะโอ้ไม่ เสียบ
Not far away from being a
คือแบบไม่ส่งด้วย
telling final ball.
อ้าวมาโอ เค
Look, the game is full of ifs and buts.
ได้อยู่
If only the, the pass could have completed its <laughs> journey.
เฮ้ยหลุด นะหลุดนะอย่างนั้นน่ะ ส่งไวๆหน่อยอลองโซ่เออ เปิดมาเปิดกลับเปิดมาดิ
Ball swung. He's had a hit!
โอ้โหหนึ่งหนึ่ง
And he hits the net!
กลับคืนสู่เกม
They're level, level in a trice!
โอ้โหดิมาเรียมัน เอาว่ะ หนึ่งหนึ่งครั
Well, if ever you want to see a lesson in responding to a deficit, that's it.
บ เบคแฮมหนึ่ง assist นี่
Their heads didn't drop,
เอาเว้ย
and now their chins are up.
อย่างน้อยก็มีประตูแล้วว่ะนัดแรก นะ
It is a good finish. The odds were against him.
นี่โอ้โหเข้ามาดีดเท้า ซ้ายครับ
Little matter.
Well, I think that defence there thought they were in good position and they had him where they wanted, yet somehow he's worked a scoring position when it didn't see him on.
เอาเว้ยคุณ ผู้ชมหนึ่งหนึ่งเว้ยเรา จะเก็บแต้ม เจอต่อ sniper นะ
It's really crafty business, that.
ดีกรี rank พัน เก้า ซีซั่นก่อน โอ้โหอย่าบอกว่าสวยครับ
And that has added a whole new complexion to the game.
โอ้โหใจโง่จัด
Well, there's resilience for you, Peter.
ซ้ายซ้าย
As a side, they never lost focus despite the setback,
โอเค เพื่อน ก่อน
and this is thoroughly merited for me.
Now they can go one better, possibly.
โอ้โหสวยจริง มา
Now it's Benzema.
นับรอเลยกาก้า
Benzema is on his own.
โอ้โห
Chance! Good try.
แล้วมันมาสไลด์
The outcome could so easily have been different.
ยิงอีกแล้ว โอ้โหช็อตที่มันต้องได้มัน
Kaka did give it a fair old crack, and he'll be encouraged to step up again.
มาสไลด์อีก แล้ววะ อะไรวะเนี่ยมาครับสมาธิ ซ้ายเหรอเตโอ ตัวในเปล่า เฮ้ยโดนนะ จ่ายโง่อีกแล้ว โอเค
Well played. That has snuffed out the danger.
ไปอีกแล้วเร็ว เฮ้ยซ้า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 ยโอ้โหบันเทิง
Gullit. And
สวยกูตัว
Beckham!
ไปก่อน โอเค สวนดิ
Defenders on the back foot.
อือหือมาดิมา
Well, that's beautifully weighted.
เรีย
Driving on, he could shoot here.
ติดอีก เฮ้ยแทงช่อง เดียวอันนี้มัดริดแทงช่องดีว่ะ
And he nearly went all the way.
He's the one player you want on the ball running at defences,
ออก ซ้ายครับ ใจเย็นใจเย็นเบนเซม่ามา ก่อน
and that's precisely why.
ทุกคนต้องเล่นเกมรับได้ทีมผม โอ้โหไป อีกแล้วอ่ะ
Spread out to the left.
เฮ้ยจะย้ำซ้ายเกินไปแล้ว เฮ้ยโอ้โห
Neither of these two want to come off second best.
สวย เอ้า ใจเย็นเพื่อนตั้งก่อน สามสิบนาทีผ่านครับ โอเค โอ้โห
Roberto Carlos.
เน้นเน้นเน้นทุกเกมรายการนี้ฟูล ทีม
Over to the left. Played towards the other side.
สวยว่ะ
Beckham.
ไปเบควิ่งไปดิ
Hakimi. And it's Toni Kroos.
นั่นแหละ
Back into the middle.
โอ้โหแทงไม่ดีว่ะ
Quite squeezed that one through.
คืนมา ได้อยู่นะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ โอเค
Nicked it back promptly.
โรส
And Toni Kroos.
ไปเบคเติม
Hakimi.
โอ้ เอ้ย ไม่ได้ว่ะเวล่ะ
Plenty of appeals, but the referee is not interested.
สวนเหรอซ้ายอีกไหม
Fiddles it through.
วัดไว้ได้ทัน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  ทัน
Bit of a
โอเค
communication breakdown there, it seems.
ทันอยู่ฮะ
Yet another to add to football's endless list of could-haves and should-haves.
ออกมาก็อู้เกือบ เกือบโดนตัด
Ah, quality deserted them when they really needed it.
เรียบร้อยเรียบร้อยตัวสอง โดนสวนด้วย
And it's Van Basten.
โอเคเพื่อนหมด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 ไปเลย
Deep into stoppage time.
อ้าวไม่หมดว่ะ ไม่หมดว่ะ
And the danger is cut out.
หมดจริง เชียร์ให้ หมดตั้งแต่แดนเราไปเลยนะครับ
And that is going to be the final action of the first half.
โอ้ยโอกาสได้อยู่ฮะ
But it has been an even contest, as the scoreline suggests, and it has been more than decent to watch.
โอ้พร้อมแล้ว let's go let's go มันต้องเอาครับนัดแรก
How would you review the first half?
เราจะไม่ จมบ๊วย
Look, this match promised goals, and it certainly hasn't let us down. It's been really, really entertaining.
มา
It's been a really interesting game up to now, and the sides are predictably very well matched.
โอ้เกือบโดน ใจเย็นวิ่งไป
Hoping perhaps for a little bit more from both parties in the second half, but as it stands, and the finish!
ได้ เฉยได้เฉย โอ้โหริคาโด
A real chance and a real let-off.
โอกาสเยอะแล้ว นะวันนี้ โอกาสหลาย ครั้งแล้วนะ
Oh, I'm not sure what he had in mind, and I don't think he knew either.
ขอหน่อยเถอะ มาให้ผมหน่อยริคาโดกาก้า เทพบุตรสุดหล่อ ปีกาก้าเข้าสิงหน่อยเถอะ เปิดข้างว่ะ ตัวไหน
Cafu.
สวย จับท้องไปดิมาเรียเนต้า
And it's Nesta.
เน้น โอเค
It's intense, this, this pressure from the front.
ยังไปได้ว่ะ
To Beckham. Beckham. And here's Gullit.
สวย
The pressing's intense and it's paid off.
แล้วก็โอ้ โหติดอีก ใจเย็น เรียบร้อยอีกบาเทน
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can...
โอเค สวย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
Van Basten!
แถวมา อืมเกือบว่ะ
Oh, great save, real class.
ไปได้อยู่นะ
Van Basten really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
เบิ้ลมาก่อน โคลส แกนจัด แกนแกนเว้ย เติมไปคาร์ลอส
And it's Roberto Carlos. And that interception was
ยังติด ย้ำหน่อยเว้ย
most necessary.
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
Roberto Carlos just loves to go forward whenever he can.
ดี เบนซ้ายมี
And here's Benzema.
อีกที สวยเปิดมงนะเกมมิ่ง โอ้โหเอาโอ เค
That's going to go a long way.
โอ้โหโดนเคลียร์ไป ยังยังเฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยมีโอกาสเลยเว้ยเกมนี้ เน้นเน้นมาดิ เน้นเน้นมาดิ
Great hit!
โอ้โหเรียบร้อย
Sticks it away!
มาแล้วผีกาก้าสองหนึ่ง
And the comeback is complete!
โอ้ย มาพลิกนำแล้วครับ เอ๊เอ๊มุมดวงดีว่ะ
Not so much sophistication as doggedness and sheer bloody-mindedness.
เอาว่ะ เว้ยต่อตั วนำเว้ย นี่
Well, I admire players who do that because they just don't give up on anything.
มา สองหนึ่งครับ เอาเว้ย เอ๊ตัวป่ะ กาโมดิด แอนโทนีโคลส โอเคได้อยู่นะถ้างั้นตัวเดียวพอนะครับเพราะโคลสมันหมดไวอยู่แล้ว จากที่เล่นมา โคลสหมดแน่นอนครับขืนปล่อยไว้มันไม่มี แรงกระชากวิ่งดักบอลนะ เขาตอ เรสลงมาวะ
So, time for changes on both sides, actually.
เอาดีอาร์ตเหรอ
So we have a breakthrough. Now, how will things develop from here?
ใจเย็น โมดิด ว่างสวย
Yeah, for me, this team seems to find it easier to attack than defend, but now they're going to need to dig in at the back a bit.
ขวามีโอเคต้อง ได้นะ เป็นเข้ามานี่ดิ นั่นแหละ
Gets away from his opponent.
โอ้โหติด
There's the shot!
เรียบร้อยซ้ำมาครับดีมา เรียหนีห่างสามหนึ่ง
They've done it!
เอา
And this is getting better and better.
อันเคลโอ้โหกดเม็ดสอง ของตัวเองครับ มัน ต้องอย่างนี้ดิมาเรีย
Di Maria with a predatory goal.
เอาว่ะ
Oh, look, there's only one player who merits all the praise for that.
นี่โอ้เบนเซม่า จบไม่ได้แล้ว
Not only did he finish it, but his instincts for being where he was are absolutely top-notch.
มา สามหนึ่ง ทิ้งห่างเว้ย ปูมัดริดมาแล้วครับ ราชันชุดขาว มันต้อง อย่างนี้เว้ยเพื่อน
So the lead now is two.
Well, that's really winded the opposition.
ช่วยหน่อยเฮ้ยช่วยหน่อย
You can see their manager screaming on the touchline, telling his team to calm down.
เอ๊ะ ไปขวาวะคาฟู เปิดใช่ไหม
But they'll need to do that pretty quickly.
ช่วยกันก่อนโอเค
It's composure from here.
ดีอาร์ต โอเคไปไปไปช่วยกันช่วยกันช่วยกันขวาลงช่วยกันเพื่อน
Brahim Diaz! Nice little ball through.
เปิดอีกแล้วเรียบ ร้
Great leap!
อยสองสาม
And it's in!
What a great header, got plenty on that.
ย้ำ ครับ โอ้รู้ทั้ง รู้
Yeah, he makes those runs with, with great stealth and a ghost-like arrival to get his head to the ball.
ลงโล่งโจ้งโจ้ง ครับเวียร่า สองสามอีกแล้ว ไม่ได้หายใจหายคอกันเลย เพื่อนลองโซ่หมด
We have got ourselves a game here.
งานยากแล้ว
I think they've done so well to get back in it, but it's important now that they don't become over-eager in chasing another.
ไป เปลี่ยนแล้วกัน กาก้าก็หมดบันเทิงแล้ว วะ
They only need one more chance.
นั่นไง
Patience is key.
เฮ้ย โอ้โหตีวืดแต่โชคดี เรียว
Well, that could set him on his way.
ดวนอู้ฮาคิมิอย่าเพิ่งหมดสิน้อง
He's found a way through.
โอเค
Played out towards the right wing.
ไม่ถึง นายมี
Keep calm and carry on.
สวยขวา สอง
That's the job in a nutshell now.
ติดคาฟูอีกแปดสิบสามมาได้ลุ้นอยู่
It's been intercepted, and that will come to nothing.
นั่นแหละ เบนเซม่าไปก่อน
Benzema knocks it out wide. Played back in.
โอเคเพื่อน โอ
Towering header!
้ ยลูกาโมติด
He's missed, but not by that far.
That's a little unfortunate.
ไม่ได้แปดสิบหกแล้ว
He had a lot of people worried then.
Cafu.
มา โอเค ไปต่อ
He's shifting through the gears here.
นั่นแหละ
Benzema.
นั่นแหละคืนก่อน
Di Maria. Benzema.
มาเปิดโมเกมมิ่ง
Roberto Carlos.
ขอเน้นๆโอ้โห
Ball driven.
ติด
Massive leap! It's come back out!
โอ้เรียบร้อย
It's in!
มาอีกดอกครับแหม
And that should do it!
เบค แฮม ยิงหนึ่งเฮ้ยเอาเว้ย
Within sight of the finish line.
โอ้ลูกคลอสลูกคลอส
Beckham did well there.
ลูกคลอสก็มา
He was onto it in a trice.
ทิ้งห่างนี่นี่ น่าจะเข้าแล้ว
Listen, he would have been advised to do that as a kid, and it's obviously etched in his mind now.
ซ้ำด้วยลูกหม่งสอง ลูกอ่ะ ลูกซ้ำทั้งนั้น โอ้โหเบน แผงหน้านี่ กาก้า เออเฮ้ย มันเล่นไม่ได้นี่หว่า เดี๋ยวดิมาเรียมาดีกว่า ผมว่าน่าจะ work โอเค พร้อมแล้ว เอาเว้ย เอาเว้ย ดิมาเรียอย่าเพิ่งหมดนะเว้ย จับมาเล่นกลางลูกแล้วอย่าหมดอีกนะ ฝืนหน่อย กด ห้า
Both sides then taking this chance to turn to their benches.
ดีอาร์ตโอ้โห สวย
Two up and very little time left.
ยังไง ซ้าย ไหม
Surely this is it.
Well, I think if they're going to have any hope from here, they'll need to see their more experienced lads step up to the plate now.
เฮ้ยคาฟู เฮ้ย เมคแฮมเหรอ โคตรเบลอ โคตรเบลอเขาเปลี่ยนคาฟูออกแล้วเหรอวะ ใจเย็นเพื่อน หมด โด จับบอลเรียบร้อย
And that's that.
โอเค
What a match, what a comeback.
สาม แต้มแรกกับฟู แล้วมาดริดดิมาเรียใช่ไหม
That is how to respond to adversity.
Man of the match โอ้โห
Truly deserving winners. Di Maria taking in the accolades, having been named man of the match, and deservedly so.
นี่อ๋อคาฟู ยังอยู่ โอเค สาม แต้มแรกครับ ผม
How do you look back on the game then, Jim?
จีจีโอ้โหเอาเรื่องมาดริด
Look, you often need resolve and resilience when under more pressure away.
เอ ซี่